อันนี้เป็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาด คอกหมูนะครับ ซึ่ง สามารถดัดแปลงจาก กระบะฉาบปูน นะครับนำมาต่อด้าม ให้มีความยาวเท่ากับ คอกนะครับถ้าคอกกว้างเราอาจจะต้องใช้ยาวถึงสามเมตรสี่เมตร นะครับก็ใช้ในการ ใส่ขี้หมู ส่วนส่วนที่อยู่ในคอก นะครับให้ ไปอยู่ในบ่อท้ายคอก นะครับหรือ บริเวณที่เราสามารถ จะเก็บออกไปได้โดยที่ เราไม่ต้อง เข้าไปในคอกหมูนะครับ อันนี้คือการทำความสะอาด โดยโดยที่เราไม่ต้อง ในช่วงที่ทำความสะอาดนะครับเราก็ต้องระวังอย่าให้หมู ซึ่งมันก็มักอยาก จะมาสัมผัสกับคนเลี้ยงด้วยความคุ้นเคยสนิทสนม นะครับ แต่ในเรื่องของ การทำงาน ที่จะต้องมีระบบการป้องกันโรคนะครับเราก็ ต้องพยายาม ไม่ไปสนิทสนมด้วยนะครับ อยู่ห่างกันเป็นดีที่สุด นะครับเพราะว่า คนก็จะเป็น พาหะที่จะ นำโรคมาติดหมูได้ง่ายที่สุด นะครับ อันนี้คือรูปแบบการทำความสะอาดเราจะมีคอก คอกนะครับสิบสี่คอก ตอนนี้ก็ว่างอยู่สอง นะครับ เดี๋ยว ถ้า โรงเรือนเข้าที่เราก็จะย้ายพ่อพันธุ์ขึ้นมาก็จะ เต็ม นะครับเต็มความจุ ก็จะได้ใช้ประโยชน์ จากโรงเรือนระบบปรับอุณหภูมิ ได้อย่างเต็มพื้นที่ ซึ่งเราก็ออกแบบเพื่อ ทำคอกให้พ่อพันธุ์โดยเฉพาะ นะครับเพื่อ การเพิ่มผลผลิต ได้คุณภาพน้ำเชื้อที่ดีขึ้น นะครับเพราะว่าการผลิตสเปิร์ม ของ พ่อพันธุ์ นะครับจะเกี่ยวเนื่อง กับ อากาศโดยตรงนะครับสังเกตว่าพ่อพันธุ์เราจะมี ลูกอัณฑะถุงอัณฑะนะครับถุงอัณฑะก็จะทำหน้าที่ในการปรับอุณหภูมิ ให้กับลูกอัณฑะ นะครับ ถ้า อากาศร้อน มันก็จะหย่อนออกมาเพื่อหนีออกจากอุณหภูมิของร่างกาย นะครับถ้าอากาศหนาว มันก็จะหดกลับเข้าไปติดอยู่กับ ตัวของพ่อพันธุ์เพื่อรับความอบอุ่นนะครับอันนี้เป็นนกลไก ในการปรับอุณหภูมิของ การผลิตระบบการผลิตสเปิร์ม นะครับซึ่ง ถ้าเราจัดสิ่งแวดล้อมให้ อุณหภูมิ ไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับก็จะเป็นผลดีต่อการผลิต ตัวสเปิร์มนะครับก็จะได้ทั้งปริมาณและคุณภาพ รวมทั้งสุขภาพของ พ่อพันธุ์ก็จะ สม่ำเสมอนะครับไม่หนาวไม่ร้อนก็จะไม่ป่วยบ่อยนะครับกินอาหารได้เต็มที่ พักผ่อนได้เพียงพอ อันนี้ก็เป็นการ ปรับรูปแบบการเลี้ยง เพื่อให้ ผลผลิตดีขึ้น นะครับปรับรูปแบบการเลี้ยงเพื่อให้ผลผลิตดีขึ้น